เมื่อพูดถึงประเทศโซมาเลียแล้วเนี่ยสิ่งที่หลายๆคนคงจะมีขึ้นมาในหัวแวบแรกเลยนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องราวของโจรสลัดใช่ไหมครับเพราะแบบแหมในโลกยุคไซเบอร์นี้นอกจาก The Pirate of the Caribbean แล้วเนี่ยก็คงจะไม่มีโจรสลัดหน้าไหนที่ได้ชื่อดังไปกว่าโจรสลัดของโซมาเลียอีกแล้วล่ะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่ใช่โจรสลัดประเภทแบบมีหนวดเคราลุงลังใส่ขาไม้ไปเป๋แล้วก็เอาตะขอมาจกเราเหมือนกับที่เราได้เห็นในหนังโจรสลัดหลายๆเรื่องนะครับแต่ทว่าพวกเขาเนี่ยเป็นโจรสลัดประเภทที่มีอาวุธปืนพร้อมเพรียงไม่ว่าจะเป็นปืนกลปืนยิงระเบิดหรือว่า เครื่องตรวจสัญญาณเรดาร์ต่างๆที่แบบนาวิกโยธินของบางชาติยังต้องอายเลย แล้วก็ว่ากันว่าไอ้กำไรที่พวกเขาได้มาจากการปล้นแต่ละรอบเนี่ยนะครับมันก็ยังมีมากมายจนกระทั่งบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่าง Apple เนี่ยยังต้องอายกันเลยครับ ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆสงสัยกันแล้วว่าโจรสลัดเหล่านี้เขามีวิธีในการทำตังกันอย่างไรแล้วเขามีที่มาจากไหนนะครับเพื่อนๆก็มาถูกที่แล้วฮะเพราะว่ารายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ของเราในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเริ่มเล่ากันตั้งแต่จุดเริ่มต้นของโจรสลัดโซมาเลียตั้งแต่พวกเขาเนี่ยยังเป็นเลเวลโนวิสตัวเล็กๆจนกระทั่งพวกเขาได้ up skill กลายเป็นโจรสลัดระดับ high class กันเลยนะครับโดยเพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าใจถึงที่มาที่ไปของโจรสลัดทั้งหมดนี้เนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องมาเข้าใจกับเบื้องหลังของประเทศโซมาเลียสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะมีความเกี่ยวพันอย่างยิ่งเลยครับกับการก่อกำเนิดสิ่งที่เรียกว่าโจรสลัดโซมาเลียนั่นเอง ก็คือไอประเทศโซมาเลียเนี่ยมันเหมือนจะเป็นประเทศที่ต้องคำสาปเลยก็ว่าได้มั้งฮะ เพราะถ้าหากใครไปดูยังแผนที่ประเทศนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นเหมือนกับนอแรดเล็กๆที่ได้ยื่นออกมาทางด้านทะเลตะวันออกของแอฟริกานะครับซึ่งเราจะเห็นได้โดยเฉพาะทางตอนเหนือของประเทศเนี่ยว่ามันจะมีลักษณะทะเลทรายหมดเลยฮะคือปลูกอะไรตรงนั้นก็ไม่ขึ้นเลี้ยงสัตว์อะไรก็ตายหาตายโหงกันหมดน้ำซ้ำไอ้น้ำที่จะให้ประชากรกินเนี่ยมันก็ยังแทบจะไม่มีเลยนะครับ ที่พอประเทศจะมีส่วนเขียวๆให้ได้ปลูกข้าวทำนามาหากินได้บ้างเนี่ยมันก็จะอยู่เฉพาะตรงล่างๆของประเทศเท่านั้นนะครับแต่ทว่าอีตรงนั้นเนี่ยมันก็ดันเป็นเนื้อที่ที่เล็กมากอีกนะครับก็เลยทำให้ประเทศโซมาเลียเนี่ยไม่สามารถมีเกษตรกรรมอะไรไปแข่งขันกับประเทศข้างๆอย่างพวกเอธิโอเปียอะไรเลยได้ฮะเพราะอย่างเอธิโอเปียเนี่ยเขายังปลูกกาแฟส่งออกกันจนกระทั่งชาวเอธิโอเปียเนี่ยร่ำรวยกว่าโซมาเลียมากใช่ไหมครับส่วนไอ้บริเวณทางด้านตะวันออกของประเทศที่มันหันหน้าออกสมุทรแล้วก็มีชายฝั่งที่ติดทะเลกว่า 1,000 กิโลเมตรซึ่งดูเหมือนว่าจะมีผลประโยชน์ได้ต่อการประมงอะไรพวกนี้นะครับ พวกเขาเนี่ยก็ยังต้องมาโดนรังแกจากประเทศอื่นๆอีก อย่างเช่นพวกอิหร่านหรือเยเมนนะครับ ที่พวกนั้นก็ได้ส่งเรือประมงข้ามน่านน้ำมา แล้วก็มาแย่งพวกเขาตกปลากันไปหมดเลย เนื่องจากว่า1นะครับไอ้สองประเทศนั้นก็คืออิหร่านกับเยเมนเนี่ยมันก็เป็นประเทศที่มีความใหญ่ แล้วก็แข็งแกร่งมากกว่าโซมาเลียด้วยนะครับ รวมถึงเรือประมงของพวกเขาด้วยเช่นกัน ที่แบบแค่แล่นบึ้นทีนะครับ มันก็พัดเอาเรือประมงกระจอกกระจอกของโซมาเลียนี่กระเด็นตกน้ำกันไปแล้วครับ และพอพวกโซมาเลียจะไปต่อกรอะไรกลับนะครับ ก็ไม่สามารถทำได้ด้วยครับ เพราะว่า 2 ชาติโซมาเลียเนี่ยก็เป็นชาติที่ไม่มีรัฐบาลกลางอะไรอย่างจริงจังที่จะมาออกนโยบายปกป้องอะไรพวกเขานะครับ เพราะเนื่องจากว่าประเทศโซมาเลียเนี่ยตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2มาแล้วเขาได้รับเอกราชนะครับ มันก็เกิดการตบตีกันก่อรัฐประหารของคนในประเทศ จนกระทั่งเมื่อถึงยุค 90 เนี่ยรัฐบาลของพวกเขานะครับก็ล่มสลายลงกลายเป็นดินแดนที่แบบแยกก๊กแยกเหล่ากันปกครองเล็กปกครองน้อยไม่เป็นระเบียบเลยนะครับ ซึ่งนั่นเองก็เลยทำให้ไม่มีรัฐบาลคนไหนที่จะออกนโยบายมาต่อกรกับพวกเรือประมงที่แล่นเข้ามารังแกชาวโซมาเลียด้วยกันได้เลย นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับไอ้การที่รัฐบาลของโซมาเลียมันไม่มีอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งแบบเนี้ยก็เลยทำให้คนของประเทศเขานะครับไม่มีการศึกษาไม่มีโรงอนามัยอะไรที่ดีและวิธีการหาตังค์อย่างดีๆของพวกนี้เลยก็คือการออกปล้นชาวบ้านนั่นเองนั่นแหละครับก็เลยทำให้อาชีพโจรเนี่ยมันเป็นเหมือนกับอาชีพปกติสุขทั่วไปของคนในประเทศนั้นนะครับแต่เท่านั้นมันก็ยังไม่พอครับ เพราะว่าในช่วงเวลาเดียวกันกับที่โซมาเลียกำลังโดนรังแกจากเรือประมงของต่างชาติอยู่นะครับ มันก็มีเรือจากพวกบริษัทยักษ์ใหญ่ในยุโรปเช่นพวกสวิตเซอร์แลนด์หรือว่าอิตาลีอะไรแบบนี้ครับ ก็แอบแล่นเข้ามาใช้พื้นที่ในมหาสมุทรของโซมาเลียนี่แหละ เป็นเนื้อที่ในการทิ้งขยะเคมีกากกัมมันตภาพรังสีอะไรเยอะแยะกันเลยนะครับ ซึ่งนั่นเองแหละก็เลยทำให้ต่อมานะครับ ชาวโซมาเลียเนี่ยก็ได้รับพิษจากน้ำแล้วก็ป่วยกันนานาเลย จากเดิมทีที่เป็นประเทศซึ่งวายป่วงอยู่ในประเทศแล้วนะมาโดนน้ำพิษแบบนี้นี่ก็แหลกลานกันเลยทีเดียวจนกระทั่งในที่สุดนะครับ ก็เหมือนกับว่าจะมีชาวโซมาเลียบางคนนะเขาเริ่มไม่พอใจกับเหตุการณ์ต่างๆ ที่หลากชาติเนี่ยรุมเข้ามารังแกเขาแบบนี้แล้วครับ พวกเขาก็เลยได้เริ่มตั้งกลุ่มยามประมง หรือว่าจะเป็นยามชายฝั่งอะไรเล็ก ๆ ก็ได้ เพื่อจะมาปกป้องชุมชนของพวกเขานะครับ ที่ตอนแรกเนี่ยไอ้กลุ่มพวกนี้มันก็แค่แบบตั้งเป็นหย่อมๆเล็ก ๆ อยู่ตามแต่ละเมืองไล่ไปตามชายฝั่งของโซมาเลียนะครับ แล้วก็ได้ปกป้องแค่ชาวบ้านในละแวกของตนเอง ก็คือไอ้พวกยามชายฝั่งเหล่านี้ฮะก็จะขับเรือของตัวเองเนี่ยแหละ เอาไปไล่เรือประมงของชาติอื่น ๆ ที่ได้ย่างกรายเข้ามาในน่านน้ำของโซมาเลียอย่างผิดกฎหมายนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีการแอบขึ้นเรือของพวกเขาไปขู่ไปเรียกค่าไถ่เสียหายอะไรกันบ้าง บอกว่าเนี่ยพวกเองทำอย่างนี้มันไม่ได้นะ เนื่องจากว่าที่เนี่ยมันเป็นน่านน้ำของโซมาเลีย ที่ตอนแรกนะครับไอ้พวกเรือประมงบุกรุกเหล่านั้นน่ะก็ไม่ค่อยจะฟังกันหรอกครับเนื่องจากว่าก็อย่างที่บอกใช่ไหมว่าสภาพหน้าตาของเรือโซมาเลียเนี่ยมันเป็นยังไงครับมันก็เป็นแค่เรือจับปลากากๆเท่านั้นน่ะไอเรือใหญ่แล่นซัดนิดเดียวมันก็ตูมล่มทั้งลำแล้วครับมันก็เลยทำให้ต่อมาไอพวกยามชายฝั่งโซมาเลียแบบนี้นะครับก็เปลี่ยนแผนการครับคือจากแค่เอาเรือไปไล่ไปขู่อะไรกันเนี่ยพวกเขาก็ใช้วิธีเอาเรือเล็กๆเหล่านั้นน่ะไปเทียบข้างกับเรือใหญ่แทนครับแล้วก็บุกปีนขึ้นไปปล้นมันซะเลยที่ไอตอนแรกๆเนี่ยก็ทำไม่ค่อยจะสำเร็จหรอกนะครับเนื่องจากว่าแบบเรือประมงกากๆนี่มันจะบรรทุกคนมาได้สักกี่คนก็ 7-8 คนใช่ไหมแล้วเพื่อนๆลองคิดดูสิ 7-8 คนบุกขึ้นไปบนเรือใหญ่ๆที่มีคนกว่า100คนเนี่ยถ้ามันไม่ใช่จอห์นวิกหรือยอดมนุษย์นะมันก็คงทำอะไรไม่ได้เลยล่ะครับนั่นแหละฮะพวกโจรสลัดโซมาเลียตอนแรกๆก็ได้ขึ้นไปแค่แบบเป็นอีแอบอะไปขโมยของจากคาโก้ไปขโมยของจากที่เก็บเสบียงอะไรเข้ามาบ้างหลังจากนั้นก็ขนของกลับมาหมู่บ้านตนเองเพื่อจะเอามาแจกจ่ายให้คนในหมู่บ้านได้มีกินมีอยู่กันนะครับซึ่งไอสินค้าต่างๆเหล่านี้ที่ชาวโซมาเลียได้ขโมยมานะครับมันก็เหมือนกับจะช่วยให้พวกโซมาเลียเนี่ยได้กินอยู่กันอย่างสบายไปสักพักหนึ่งนะครับคือถ้าหากว่าพวกเขาสามารถใช้ชีวิตได้โดยการแค่ปล้นมาเล็กๆน้อยๆแบบนี้แล้วก็กินอยู่ไปเรื่อยๆนะครับชีวิตมันก็น่าจะพอเพียงแล้วก็อยู่ได้แล้วใช่ไหมฮะแต่ทว่ามันดันกลับไม่เป็นเช่นนั้นนะสิ เพราะว่าเมื่อ1วันหลังจากคริสต์มาสในปี 2004 นะครับมันก็ได้เกิดเหตุการณ์อย่างหนึ่งขึ้นมาในมหาสมุทรอินเดียครับนั่นก็คือเหตุการณ์ของสึนามินั่นเองที่อยู่ๆนะครับก็ตูมขึ้นมาซึ่งถ้าหากใครเกิดทันเหตุการณ์ตอนนั้นนะครับก็น่าจะจำได้ว่าไอเหตุการณ์สึนามิครั้งนี้เนี่ยมันได้สร้างความวายป่วงให้กับบ้านเราขนาดไหนครับซึ่งไอความวายป่วงเหล่านี้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นกับโซมาเลียได้ไม่ต่างกันเลยครับแล้วก็อาจจะมากกว่าบ้านเราเสียด้วยสิเนื่องจากว่าไอ้น้ำตรงนั้นนะครับมันก็เต็มไปด้วยพวกกากกัมมันตภาพรังสีอะไรของพวกฝรั่งที่เขาเอามาทิ้งกันอยู่ใช่ไหมพอน้ำทะเลมันได้ซัดขึ้นฝั่งโซมาเลียแบบนั้นนะครับนอกจากมันจะได้กวาดเอาบ้านเรือนของชาวบ้านไปเป็นจำนวนมากแล้วเนี่ยมันก็ยังทิ้งพวกกากเคมีอะไรต่างๆให้พวกชาวโซมาเลียนะครับได้ป่วยได้ฉิบหายกันอีก ที่เมื่อของกินก็ไม่มีแบบนี้ที่ซุกหัวนอนก็ไม่มีแบบนี้มันก็ยิ่งเป็นสิ่งที่กดดันให้ชาวโซมาเลียนะครับต้องยิ่งแสวงหาวิธีการหาตังค์ให้มันได้หนักและเยอะขึ้นอีกซึ่งนั่นก็คือการที่พวกเขาเนี่ยได้รวมเอาหัวกะทิต่างๆนะครับมาพัฒนาวิธีการในการปล้นให้มันมีหลากหลายรูปแบบขึ้นนั่นเองซึ่งอันนี้ถ้าหากใครสงสัยนะครับว่าถ้าพวกเขาได้ฉลาดมีหัวกะทิแบบนี้นะทำไมไม่ไปเรียนหนังสือต่อหรือว่าไปทำงานอะไรที่มันก่อประโยชน์ไม่เดือดร้อนชาวบ้านก็ต้องบอกว่าหันไปดูในประเทศเขาสิครับตอนนี้เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับคือแม้กระทั่งเป็นโจรด้วยกันในประเทศเนี่ยบางทีพวกเขาก็ยังต้องแย่งกันเองเลยนะครับนั่นแหละฮะพวกโจรต่างๆที่มันได้อยู่ติดทะเลเนี่ยก็หันหน้าไปออกหากินในทะเลกันดีกว่าก็คือไปเป็นโจรสลัดมากมาย และคราวนี้พอมันมีพวกคนหนุ่มอะไรมามากขึ้นใช่ไหมครับ ความเป็นโจรสลัดของโซมาเลียเนี่ยก็โหดขึ้นมากกว่าเดิมด้วย คือว่ากันว่าวิธีในการขึ้นปล้นของพวกเขารอบนี้นะครับ มันก็จะมีความเจ้าเล่ห์มากกว่าเดิมฮะ อย่างเช่นว่าพวกโจรสลัดโซมาเลียเนี่ยก็จะส่งสปีดโบ๊ทเรือลำเล็กๆออกไปนะครับ แนบข้างกับเรือลำใหญ่ๆทำเป็นว่าแบบเรือของพวกเขามีปัญหาอะไรแบบนี้ ก่อนที่พวกเรือขนสินค้าหรือว่าเรือสำราญอะไรที่มาพักผ่อนในทะเลแถวนั้นนะครับจะเห็นว่าโอ้นี่มีคนลำบากแล้วก็เลยได้ช่วยพวกเขาไต่ขึ้นมานะฮะและพอไต่ขึ้นมาเท่านั้นแหละโจรสลัดเหล่านั้นก็ชักอาวุธขึ้นมาขู่เขาเลยครับหลังจากนั้นก็พุ่งเข้าไปที่ห้องกัปตันก่อนเพื่อจะควบคุมเรืออะไรเอาไว้ได้หรือถ้ามาแบบเนียบๆสุภาพสุภาพหน่อยเนี่ยก็จะอ้างว่าตนเองนะเป็นเจ้าหน้าที่จากรัฐบาลจะมาขอตรวจจะมาขอเก็บสวยอะไรพวกนี้นะครับนั่นแหละเมื่อทำแบบนี้ได้ตังค์เยอะขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับพวกโจรสลัดโซมาเลียเนี่ยก็สามารถอัปเกรดตัวเองได้มากขึ้นไปอีกครับคือหลังๆมาพวกเขาก็เริ่มเอาตังค์เนี่ยไปซื้อพวกอาวุธหรือว่าพวกเทคโนโลยีต่างๆที่จะมาเป็นเครื่องทุ่นแรงให้พวกเขาได้ทำภารกิจชั่วๆนี้ให้ได้สำเร็จดีขึ้นไปอีกนะครับอย่างเช่นว่าพวกโทรศัพท์สื่อสารดาวเทียมเรดาร์ GPS อะไรหรือเรือที่ลำใหญ่ขึ้นนั่นเองที่มันก็จะทำให้ความสามารถในการออกปล้นของพวกโจรสลัดโซมาเลียเหล่านี้นะครับมันมีได้มากขึ้นแล้วครับเนื่องจากว่าพอเรือลำใหญ่ขึ้นพวกเขาก็สามารถแล่นให้ไปได้ไกลขึ้นใช่ไหมแล้วพอไปไกลขึ้นเสร็จเนี่ยมันก็หมายถึงเรือสินค้าลำต่างๆที่มันได้บิ๊กเบิ้มขึ้นมีสินค้าอะไรที่ราคาแพงขึ้นกว่านั่นเองโดยเมื่อไปถึงนะครับเขาก็จะใช้เรดาร์จับสัญญาณต่างๆนะฮะล็อกเป้าเรือเป้าหมายเอาไว้ก่อนหลังจากนั้นเนี่ยก็จะส่งสปีดโบ๊ทลำเล็กๆแล่นเข้าไปใกล้ๆกับเรือครับที่รอบนี้เนี่ยจะไม่ใช้แผนการโง่ๆแบบมันหลอกว่าโอ้เขาเป็นผู้ประสบภัยอะไรช่วยเขาขึ้นไปบนเรือแล้วครับแต่มันแบบเอาปืนกลปืน rocket launcher เนี่ยสอยตุ้มขึ้นไปบนเรือลำนั้นเลยครับ ที่พอเรือเป้าหมายมันตกใจแล้วเนี่ยพวกเขาก็แล่นเอาสปีดโบ๊ทนะเข้าไปใกล้ๆกับเรือลำเป้าหมายอีกก่อนที่จะนำเอาบันไดลิงหรือว่าเชือกนะครับพาดแล้วก็ปีนขึ้นไปบนตัวเรือนั้นเลยนะครับที่เมื่อขึ้นไปถึงเสร็จเนี่ยก็ไม่ต้องบอกครับนำเอาปืนอะไรต่างๆขึ้นไปจี้ปล้นกันตรงๆเลยบอกแล้วครับว่าพวกเขาเนี่ยไม่ใช่โจรสลัดในยุคที่แบบปิดตาใส่ขาไม้แล้วเอาตะขอมาไล่จกคนแล้วครับแต่รอบนี้เนี่ยถือเป็นปองเป็นปืนอะไรกันมาเลยแต่ทว่าเท่านั้นมันยังไม่พอนะครับคือนอกจากที่โจรสลัดโซมาเลียพวกนี้เขาจะพัฒนา skill ในด้านการบู๊แล้วเนี่ยเฮียแกนะครับก็ยังพัฒนา skill ในด้านการบุญด้วยครับคือแอดไม่คิดเลยว่าเขาจะทำแบบนี้ได้ ก็คือมันจะมีพวก the gang ของโจรสลัดโซมาเลียต่างๆที่เขาไม่ได้ขับเรือออกไปล่าในทะเลด้วยนะครับแต่ว่าจะเป็นแผนกที่ใช้หาข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตต่างๆอยู่บนฟากฝั่งแทนนะเช่นนั่ง search ดูว่าไอเรือสินค้าต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันมีแผนผังบนตัวเรือยังไงเพื่อที่แบบเวลาขึ้นไปปล้นแล้วจะได้ซอกแซกถูกใช่ไหมหรือไปซอกแซกมากระทั่งเรื่องราวของบริษัทเดินเรือต่างๆที่เขาได้เขียนเอาไว้ในเว็บไซต์ฮะว่าแบบบริษัทไหน รวยๆบ้างก็จะเป็นเล็งของบริษัทเหล่านั้นแหละซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็จะเล็งเป็นพวกบริษัทของพวกชาติคนขาวนะไม่ว่าจะเป็นอังกฤษอเมริกาหรือว่าอาจจะเป็นพวกเรือญี่ปุ่นอะไรที่แล่นมาพักผ่อนแถวนั้นนะครับนั่นแหละครับพวกเขาก็ได้นำข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อการปล้นเรือได้มากขึ้นอีกครับแล้วก็เป็นเพราะไอ้อินเทอร์เน็ตนี่เองล่ะก็เลยทำให้พวกโซมาเลียนะครับได้ค้นพบว่าโอ้ จริงๆแล้วประเทศโซมาเลียเนี่ยเป็นประเทศที่มีฮวงจุ้ยเหมาะกับการทำโจรสลัดมากเลยนะครับเนื่องจากว่าไอ้ตรงแหลมๆของประเทศเขาที่มันเป็นนอแรดออกมาเนี่ยมันเหมือนจะเป็นติ่งซึ่งอยู่ทางออกของคลองซูเอซเลยนะครับซึ่งมันจะเป็นคลองที่ใช้ในการขนส่งสินค้ามากที่สุดในโลกเลยที่แบบนี้ก็หมายความว่าพวกเขาเนี่ยจะมีเรือสินค้าให้ได้เลือกกันแบบไม่อั้นรูปแบบเลยนะครับคือดันมาตรัสรู้ในเรื่องร้ายๆว่างั้นเถอะและนอกจากนั้นเองหนึ่งในเอกลักษณ์ของพวกโจรสลัดโซมาเลียเลยนะครับก็คือพวกเขาเนี่ยไม่ใช่โจรสลัดที่แบบบุกขึ้นไปปล้นแล้วก็ฆ่าทุกคนเลือดสาดเลยนะฮะพวกโจรสลัดโซมาเลียเหล่านี้เนี่ยเวลาเขาขึ้นไปปล้นนะเขาจะเห็นเหมือนกับผู้คนที่อยู่บนเรือทุกคนเนี่ยมันจะเป็นเงินถุงเงินถังสำหรับพวกเขาเหมือนกันเนื่องจากว่าพวกเขาจะสามารถจับนำเอาคนเหล่านี้นะครับมาเรียกค่าไถ่กันต่อได้นะฮะดังนั้นเองเวลาที่โจรสลัดโซมาเลียได้ขึ้นปล้นเรือคันไหนเนี่ยก็ว่ากันว่าเขาจะนำเรือที่ปล้นเหล่านั้นนะครับมาเทียบท่าหลังจากนั้นก็จะจับเอาผู้คนในเรือเนี่ยมากักเก็บเอาไว้ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับเพื่อเป็นตัวประกันเอาไว้ก่อนแล้วค่อยติดต่อไปยังทางบ้านของพวกเหยื่อเหล่านั้นเพื่อจะไปดูซิว่าเหยื่อเหล่านั้นเนี่ยเขามีการทำประกันตัวเองอะไรเอาไว้หรือเปล่าจะได้ไปติดต่อเอาเงินประกันจากคนที่ทำประกันนะครับหรือบางทีก็ติดต่อไปกับทางบ้านของเหยื่อนี่แหละเพื่อให้ทางบ้านของเหยื่อนะครับหาตังมาเป็นค่าไถ่ให้กับคนพวกนี้เป็นอันได้ครับแล้วไอ้ค่าไถ่ที่โจรสลัดโซมาเลียเรียกต่อแต่ละคนเนี่ยมันไม่ใช่ถูกๆนะคือบางคนนี่ก็ปาไปเป็นหลักตัวเลข7ตัวเลยนะครับแล้วเพื่อนๆคิดดูสิว่าคนที่อยู่บนเรือแต่ละลำเนี่ยมันมีกันกี่คนครับก็ไปคำนวณดูกันเอาเองแล้วกันว่าเงินที่พวกนี้จะได้เนี่ยมันเยอะแค่ไหนครับ ซึ่งเมื่อพวกโจรสลัดโซมาเลียได้ตกลงเรื่องค่าไถ่อะไรกันเสร็จเรียบร้อยนะครับมันก็จะมีการยื่นหมูยื่นแมวที่แบบพิสดารมากเลยอย่างเช่นว่าครั้งหนึ่งที่แอดได้ไปดูวิดีโอระหว่างการยื่นหมูยื่นแมวเนี่ยเขาก็จะมีการขนเอาตัวประกันที่จะไปแลกคืนกับประเทศฝ่ายต้นทางนะครับเอาไปวางไว้บนดาดฟ้าเรือเพื่อบอกว่านี่ตัวประกันน่ะปลอดภัยหมดนะหลังจากนั้นก็จะให้ประเทศของเหยื่อนะครับได้ขับเอาเฮลิคอปเตอร์มาแล้วก็หยอดถังตังลงมาขนาดใหญ่เลยที่ไม่ใช่หยอดตังดุมๆแล้วก็จะส่งคนคืนให้นะเราบอกแล้วไอ้โจรสลัดพวกนี้เนี่ยมันเป็นโจรสลัดไฮเทคครับดังนั้นพอตังมาถึงปุ๊บไอ้โจรสลัดพวกนี้เนี่ยมันก็ชักเอาเครื่องตรวจแบงค์ปลอมออกมาครับแล้วก็ตรวจดูว่าไอ้ตังที่ฝ่ายของเหยื่อได้เอามาให้เนี่ยมันเป็นตังจริงหรือตังปลอมนะครับซึ่งเมื่อเช็คว่าตังถูกได้แล้วเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการส่งคืนตัวประกันอะไรก็ว่ากันไปนะครับคืออาจจะสละเรือแล้วก็ให้คนเหล่านั้นเนี่ยมาขับเรือกันไปถ้าเป็นตัวประกันน้อยๆเนี่ยก็จะส่งขึ้นเฮลิคอปเตอร์อะไรกันไปซึ่งนั่นน่ะก็คือกรณีของเหยื่อที่โชคดีนะครับที่เขาได้ทำประกันไว้หรือว่ามีครอบครัวที่บ้านไปหาตังมาอย่างทันการ แต่ถ้าหากว่าเหยื่อคนไหนที่ได้โดนจับไปเป็นคนที่ไม่มีประกันแล้วดันเป็นคนที่ครอบครัวเนี่ยยากจนนะครับพวกเขาเนี่ยก็อาจจะต้องซวยฮะคือบางทีเนี่ยก็โดนกักกันอยู่กับพวกโจรสลัดโซมาเลียเป็น3ปี5ปีกันเลยทีเดียวก็มีนะครับซึ่งสภาพความเป็นอยู่ของเหล่าตัวประกันจะเป็นอย่างไรเนี่ยแอดก็คงไม่ต้องอธิบายแล้วกันนะครับเพราะแบบแม้กระทั่งคนที่เป็นเจ้าของประเทศเองเนี่ยเขายังได้มีคุณภาพชีวิตที่แบบกากสุดๆเลยนะครับตัวประกันนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าจะกากขนาดไหน แต่ถ้าว่าเรื่องที่ป่วยไปกว่านั้นก็คือพอมันมีพวกผู้คนที่เห็นว่าไอการดักปล้นเรือของโจรสลัดโซมาเลียเนี่ยมันสามารถทำตังได้ครั้งละเยอะๆนะครับคือว่ากันว่าทำตังได้ครั้งละแบบเป็นหลายล้านเลยล่ะมันก็เลยเริ่มทำให้คนพวกที่ใจบาปเหล่านี้นะครับได้เอาเงินมาร่วมลงทุนกับการปล้นเรือครั้งนี้ด้วยครับใช่ฮะในโลกของเราเนี่ยมันได้มีพวกกลุ่มนายทุนที่เขาได้ออกเงินสนับสนุนไปให้พวกโจรสลัดเหล่านี้เนี่ยไปปล้นเรือหลังจากนั้นก็หยิบคนมาเรียกค่าไถ่แล้วพอได้ค่าไถ่เสร็จแล้วใช่ไหมไอ้โจรสลัดก็จะแบ่งส่วนแบ่งมาให้กับนักลงทุนเหล่านี้นะครับคือโลกเรามันป่วยขนาดนั้นเลยจริงๆซึ่งพอไอ้พวกโจรสลัดโซมาเลียต่างๆเขาได้ตังค์จากนายทุนมามากขึ้นใช่ไหมครับพวกเขาก็จะเอาตังค์ไปทำอะไรก็เอาไปซื้อพวกอาวุธร้ายแรงขึ้นเทคโนโลยีอะไรที่มันเจ๋งขึ้นเพื่อจะนำเอาของเหล่านี้นะครับกลับไปปล้นเรือในท้องสมุทรอีกแล้วนอกจากนั้นยังไม่พอพอมันมีตังค์เยอะๆแบบนี้เนี่ยพวกโจรสลัดโซมาเลียก็มีตังค์ไปจ้างพวกคนหนุ่มที่แบบสมองดีๆมีแรงเยอะๆนะให้เข้ามาอยู่ในสังกัดของโจรสลัดเพิ่มขึ้นอีกครับทีนี้ละวงการโจรสลัดโซมาเลียนะครับก็เลยได้กลายเป็นวงจรอุบาทครั้งใหญ่ไปเลย ที่อันนี้มันจะมีบางครั้งนะครับที่พวกโจรสลัดโซมาเลียเนี่ยเขาได้แบ่งตังบางส่วนนะมาแจกจ่ายให้กับผู้คนในละแวกบ้านของพวกเขาด้วยเพื่อที่ว่าผู้คนเหล่านั้นเนี่ยจะได้รับการศึกษามีโรงอนามัยใช้รักษาความเจ็บป่วยอะไรกันนะครับที่ถ้าเรามองผ่านๆเนี่ยก็เหมือนกับว่าไอ้พวกโจรสลัดเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นพวกโจรสลัดโรบินฮูดใจดีเอาตังมาแจกจ่ายชาวบ้านแบบนั้นใช่ไหมครับแต่ถ้าว่ามองอีกแง่หนึ่งก็คือพวกโจรสลัดเหล่านี้นะครับเขาได้ใช้วิธีเดียวกันกับพ่อค้าขายยาเม็กซิโกแล้วก็คือนำเอาตังค์ที่ได้มาจากธุรกิจสีเทาสีดำเหล่านี้เนี่ยมาแจกจ่ายเพื่อซื้อใจชาวบ้านไงเรียกง่ายๆว่าสร้างบารมีขึ้นมาในท้องถิ่นว่างั้นเถอะพอมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ยชาวบ้านก็จะได้ช่วยพวกเขาได้นะครับนั่นแหละครับมันก็เลยได้ทำให้เรื่องราวของโจรสลัดโซมาเลียเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดำเนินการได้อย่างร้ายแรงมากขึ้นร้ายแรงมากขึ้นจนกระทั่งมาพีคสุดๆสักประมาณในยุคของปี 2011 เนี่ยแหละครับที่ก็ว่ากันว่าตอนนั้นเนี่ยมันจะมีเรือของฝรั่งคนขาวนะครับได้ถูกปล้นกันเป็นว่าเล่นเลยครับคือแม้กระทั่งเรือของพวกอาสาสมัครใจบุญที่เขาเนี่ยได้ขนเอาข้าวเอาปลามาจากดินแดนของเขาเพื่อจะมาแจกจ่ายให้กับชาวโซมาเลียจนๆนะโจรสลัดโซมาเลียยังขึ้นไปปล้นเขาเลย my god ซึ่งเมื่อมันเป็นแบบนี้เนี่ยไอ้พวกชาวโลกต่างๆ โดยเฉพาะพวกฝรั่งคนขาวอย่างสหรัฐรัสเซียเนี่ยนะครับเขาก็ทนไม่ไหวแล้วครับก็ส่งคนเข้ามาสวนกลับเลยคือแบบไอ้พวกโจรสลัดโซมาเลียนี่มันเล่นไปกระตุกหนวดซะจนทำให้สหรัฐกับรัสเซียเขาสามารถสามัคคีกันได้มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเนี่ยนอกจากนั้นเองมันก็ยังมีพวกกลุ่มนาโต้ที่ส่วนใหญ่จะอยู่ในยุโรปอีกนะครับที่ก็ได้ร่วมมือจัดตั้งหน่วยปราบปรามโจรสลัดขึ้นมาเฉพาะกิจเลยคือตอนนั้นเนี่ยมันจะมีการเล่นใหญ่แบบการจัดเอาอาวุธหนักๆนะครับมาบวกโต้ตอบโจรสลัดโซมาเลียกันโดยเฉพาะหน้าเลยครับคือมันจะมีการส่งเรือใหญ่ๆที่มันติดอาวุธพร้อมนะครับไปเทียบเคียงเรือสินค้าอะไรกันหรือบางทีพอได้ข่าวว่าเรือลำไหนโดนโจรสลัดโซมาเลียปล้นใช่ไหมมันก็จะมีพวกหน่วยติดอาวุธน่ะบุกปีนขึ้นไปในเรือลำนั้นเลยล่ะครับเอาปืนไปจ่อให้โจรสลัดโซมาเลียเนี่ยได้หน้างึดหน้าหงอยกันเป็นแถบเลยโดยเฉพาะกับฝั่งที่อเมริกาเนี่ยที่แกเล่นหนักมากนะครับคือเหมือนกับว่าพวกอเมริกาเนี่ยเขาจะมีนโยบายอย่างหนึ่งครับว่าถ้าหากอ้ายอีของประเทศอื่นเนี่ยก็ตามได้มาประสงค์ร้ายกับคนในชนชาติของเขานะครับอย่างเช่นโดนจับไปเป็นตัวประกันอะไรเนี่ยอเมริกาจะไม่มีนโยบายในการแบบเจรจาต่อรองอะไรกันกับคนเหล่านั้นนะจะว่าจะส่งกองทหารเนี่ยเข้าไปบุกกันเลยทีเดียวครับและนอกจากนั้นเองด้วยความที่ว่าโจรสลัดโซมาเลียมันแพร่ระบาดกันซะขนาดนี้นะครับไอการเดินเรือในตอนนั้นเนี่ยมันก็ได้มีการเปลี่ยนกฎใหม่ครับคือเหมือนกับว่าเขาจะสามารถให้เรือลำต่างๆที่เป็นเรือพาณิชย์น่ะสามารถที่จะจ้างมือปืนรับจ้างเอามาอยู่คุ้มกันบนนาวาของตัวเองได้แล้วครับคนเหล่านั้นเนี่ยขึ้นมามีหน้าที่อย่างเดียวครับคือขึ้นมามีหน้าที่ในการเล็งปืนไปข้างๆว่าแบบโจรสลัดโซมาเลียแล่นมาในน้ำเนี่ยก็ซอยล่วงตรงนั้นเลย ที่หลังจากการเอาจริงเอาจังแบบนี้เกิดขึ้นมานะครับก็เหมือนกับว่าจะทำให้อัตราการเกิดโจรสลัดโซมาเลียเนี่ยมันได้เริ่มเสื่อมถอยลงไปทีละนิดทีละนิดครับคือตั้งแต่ปี 2012 เป็นต้นมาเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีเรือที่ถูกปล้นในแถบน่านน้ำของโซมาเลียนะครับได้ลดลงอย่างมีนัยสำคัญเลยแต่ทว่านั่นเองก็เหมือนจะเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับเนื่องจากว่าไอ้ต้นตอของปัญหาที่มันมาจากทั้งความยากจนความไร้การศึกษาเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ในประเทศโซมาเลียนะครับซึ่งก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าไอ้ปัจจัยพวกนี้แหละมันคือสิ่งที่ก่อให้เกิดอาชญากรขึ้นมาแล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้พวกโจรสลัดโซมาเลียเนี่ยเขาจะแบบบ้าขึ้นมาอีกเมื่อไหร่จะขึ้นมาต่อกรกับพวกเรือที่ได้ย่างกรายเข้ามาในน่านน้ำเขาอีกเมื่อใดนะครับหากใครมีเรื่องราวเด็ดๆอะไรสนใจจะให้แอดเล่าแบบนี้แล้วก็สามารถบอกกันมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างพร้อมกับอย่าลืมติด #FNDiary เล่าเรื่องด้วยนะครับผมและสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยนะครับบ๊ายบาย